สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเบอร์รี่ก็อยากย้อมผมแล้วอยากเปลี่ยนสีผมอีกแล้วนั่นเองนะคะซึ่งตอนนี้นะคะสีผมของเบอร์รี่เนี่ยก็เริ่มที่จะเปลี่ยนไปค่อนข้างที่จะมากๆแล้วนะคะวันนี้เบอร์รี่อยากย้อมสีผมค่ะมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เบอร์รี่จะย้อมผมเป็นสีอะไรและจะได้สีอะไรไปย้อมและที่สำคัญนะย้อมออกมาจะเป็นยังไงไปดูกันดีกว่าค่ะ ก็ตอนนี้นะคะสีผมของเบอร์รี่ที่ทำมาก็เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะก็หวังว่านะใครที่บอกว่าอยากจะทำสีผมเหมือนเบอร์รี่เนี่ยก็เอาไปหัดทำตามได้นะครับก่อนจะจากลากันไปสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้เบอร์รี่ด้วยแล้วก็จะได้ไม่พลาดทุกการติดตามแล้วก็ทุกคอนเทนต์จากเบอร์รี่ค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบาย